สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับชั้นป สาม กับครู ครูสุทธิพงษ์มั่นคงหรือครูปอนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับ ซึ่งอยู่ในประเด็นของวัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่ที่มีสี่ระยะด้วยกันนะครับ ก่อนดูเนื้อหาในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ในข้อที่หนึ่งนะครับนักเรียน หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายวัฏจักรชีวิตของสัตว์ได้ และ สอง สามารถเขียนแผนภาพวัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่ที่มีสี่ระยะได้ นักเรียนพร้อมแล้วยังครับ หากพร้อมแล้วไปดูเนื้อหาของวันนี้กันเลยครับนักเรียน ก่อนหน้านี้ครูเคยบอกว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่นะครับ ที่เราเรียนกันมานะครับ จะมีที่เป็นไข่สามระยะกับสี่ระยะ ซึ่งสามระยะเราได้เรียนกันไปแล้ว ตัวอย่างเช่น นก เป็ด ไก่ เต่า จระเข้ เป็นต้นนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่ที่มีสี่ระยะนะครับทีนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนักเรียน วัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่ที่มีสี่ระยะ คือสัตว์ที่มีการเจริญเติบโตแบบที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างครบสี่ขั้นตอน คือไข่จะฟักเป็นตัวอ่อน ต่อมาตัวอ่อนจะสร้างสารขึ้นมาห่อหุ้มร่างกาย กลายเป็นดักแด้และเกิดการลอกคราบนะครับเพื่อกำจัดเปลือกที่มีลักษณะอ่อนนุ่ม ซึ่งห่อหุ้มร่างกายออกไปแล้ว ก็สร้างเปลือกที่มีความแข็งแรงขึ้นมาแทน การเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างสมบูรณ์นี้ ได้แก่ผีเสื้อ แมลงเต่าทอง ยุง ผึ้ง มด แมลงวัน ด้วง เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับนักเรียนวัฏจักรของสัตว์ออกลูกเป็นไข่สี่ระยะนะครับ เมื่อตัวเมียวางไข่นะครับ แล้วตัวอ่อนเนี่ยจะฟักออกจากไข่นะครับ ทีนี้เรามาดูในสี่ระยะเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ระยะที่หนึ่งก็คือ อ่า นักเรียนจะเห็นในรูปใช่ไหมครับ เป็นไข่ ส่วนระยะที่สอง อันนั้นคือตัวอ่อน และระยะที่สามคือดักแด้ และระยะที่สี่ก็คือตัวเต็มวัย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของแต่ละระยะกันนะครับ ระยะที่หนึ่ง ก็คือไข่เป็นระยะที่เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียหรือที่เรียกว่าเซลล์ไข่นะครับได้รับการปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้หรือที่เรียกว่าอสุจินะครับแล้วก็เกิดการพัฒนากลายเป็นระยะที่สองนะครับกลายเป็นตัวอ่อนคือระยะที่ลูกสัตว์ ฟักออกจากไข่เป็นตัวอ่อนนั่นเองนะครับ ระยะที่สามตัวอ่อนเนี่ยระยะสุดท้ายของสัตว์ที่ รอการลอกคราบก็จะเจริญเติบโตกลายไปเป็นตัวเต็มวัยอย่างสมบูรณ์นะครับ ส่วนระยะที่สี่ก็คือตัวเต็มวัยระยะนี้ก็คือระยะสุดท้ายที่สัตว์เจริญเติบโตเต็มที่พร้อมที่จะขยายพันธุ์และสืบพันธุ์ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับเรามาลองดูตัวอย่างนะครับของสัตว์ออกลูกเป็นไข่ที่มีสี่ระยะนะครับ หนึ่ง ระยะที่เป็นไข่ก็คือไข่ของผีเสื้อนั่นเองนะครับระยะที่สองที่เป็นตัวอ่อนของผีเสื้อนั่นก็คือหนอนนะครับและระยะที่สามคือระยะดักแด้ก็จะเป็นดักแด้ดังในรูปนะครับและระยะที่สี่คือตัวเต็มวัยก็กลายเป็นผีเสื้อที่พร้อมจะผสมพันธุ์และขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับนักเรียน ยังมีอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับนั่นก็คือวัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่อันที่สองก็คือออกลูกเป็นไข่สี่ระยะตัวที่สองก็คือวัฏจักรชีวิตของแมลงเต่าทองนะครับ นักเรียนเห็นในคลิปอันเล็กๆใช่ไหมครับว่าแมลงเต่าทองเนี่ยกำลังออกไข่สีเหลืองทองออกมาเลยนะครับอันนั้นก็คือระยะที่หนึ่งที่เป็นไข่ ส่วนระยะที่สองนะครับก็คือตัวอ่อนนะครับของแมลงเต่าทองจะมีลักษณะดังในคลิปนะครับ ต่อไปเมื่อตัวอ่อนสร้างสารขึ้นมาห่อหุ้มร่างกายนะครับอ่าก็จะกลายเป็นระยะที่สามที่เป็นดักแด้ของแมลงเต่าทองนะครับ และสุดท้ายนะครับเมื่อดักแด้เกิดการลอก คราบเหล่านั้นออกมาแล้วนะครับก็จะกลายเป็นระยะที่สี่ที่ตัวเต็มวัยนั่นก็คือแมลงเต่าทองนะครับคือเป็นระยะที่พร้อมที่จะ สืบพันธุ์ขยายพันธุ์เนื่องจากมีการเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะครับ และนอกจากนี้นะครับนอกจากผีเสื้อแล้วก็แมลงเต่าทองก็ยังมีสัตว์ชนิดอื่นที่มีวัฏจักรชีวิต สี่ระยะอย่างเช่นยุง ผีเสื้อ มด แมลงวัน ด้วงนะครับ นักเรียนสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูงานของวันนี้กันครับ งานของวันนี้ไม่ยากเช่นเดียวกันนะครับ นักเรียนนักเรียนเคยทำผ่านมาแล้วในหลายๆคาบก็คือให้นักเรียนวาดภาพระบายสีวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับ ที่มีสี่ระยะมาหนึ่งชนิดอ่าเมื่อกี้ครูยกตัวอย่างไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อ ด้วง แมลงเต่าทอง ผึ้ง มดนะครับ นักเรียนเลือกมาหนึ่งชนิดวาดภาพวัฏจักรให้เรียบร้อย พร้อมกับระบายสีให้สวยงาม แล้วก็ระบุด้วยนะครับว่าเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ชนิดใด เสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุลเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ครูและวิชาวิทยาศาสตร์ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ